หน่อยครับผมเข้ามาแล้วก็ไปจอดชิดในด้วยนะครับเพื่อนๆไปหลายสิบคันเข้าไม่ได้นะครับผม เพื่อนๆครับเข้ามาแล้วขอชิดในหน่อยชิดในหน่อยครับผม อาจจะมีรถเครื่องเสียงยกทัพไปในค่ำคืนนี้นะครับ จูนขึ้นเก้าสิบสองนะครับด้านหลัง ไม่เสียเวลาอีหนูป้ายเซ็กซี่ดีกว่า เข้ามาลูกเข้ามา ยิ้มไม่ต้องด้วยลูกยิ้มไม่ต้องเลยเออ อิจฉาคนถือสายไฟ
เออจัดแถวจัดแถว สลับฟันปลา
พี่บอกเขาครับ
เดี๋ยวสวัสดีกับบรรยากาศของสาวสวยนะครับตรงเวทีก่อนนะครับ ก่อนลงไปนะครับยกย้ายไปหลังรถของท่านต่อไปนะครับ
เก้าร้อยบาทเท่านั้นบนรถของคุณนะครับผม เก้าร้อยบาทครับผม ติดต่อพี่บริบนเวทีได้ ร้านพอนชาอะไรว่าหลังมาหรือยัง ไม่ต้องห่วงร้านพี่โยงครับผมพี่เอาแน่นอน ทักทายไปยังทีมงานนะครับผม ร้านแม็กช็อปนะครับก็ศูนย์อีซูซุสิงห์บุรีนะครับ อาทิตย์สัญญาคาออเดอร์เอาหรือยัง วันคาออเดอร์เอาหรือยัง ชั้นหนึ่งทีเอสทีเอาหรือยัง ดอกสลิดซาวล่ะสนนครครับ
ไปถามเขาเอาหรือยังเอาหรือยังไม่เอาอะไรเหรอพูดให้มากระจ่างเลย
เอาคนที่มาเล่นมารถของคุณ
No se pongan ansioso, llegó el perro rabioso, sencillo, poderoso, el party está sabroso. No se pongan ansioso, llegó el perro.
น้องหญิงครับยิ้มโชว์กล้องกันด้วยลูกเออ รู้แต่ชื่อสองคน
Bailando también Llama J.
ไอ้ที่เหลือชื่อแล้วครับปั๊มไล่มาไล่มาทีละคนเลย น้องไอ้ไง เอาแล้ว
บรรยากาศสาวสวยนะครับเปิดตลอดเวลาเสียงมากมายเลยนะครับ
ตาต้องห้าหมื่นเนี่ยห้าหมื่นห้าหมื่น
แล้วแต่นะครับที่โคโยตี้นะครับ